สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเดียวเห็นเห็ดเผิงแดง เพิงนะ ยายสิเข้าไปเบิ่งกัน กำลังสิย่างเข้าป่า พ่อใหญ่ถ่าอยู่ในรถ น่ะแม่นอีหลีพี่น้อง พี่น้องเอ้ยยายบ่เคยเห็นอัน อุ้ยเฒ่าแล้วเห็นบ่ นี่จุ่มหนึ่ง นี่เอาเป็นขวนกระตากันนะ ยายบ่เคยเห็นแห้งแล้งปานนี้จักเทื่อ จนว่าสิกลางเดือนตุลาแล้วฝนบ่มีจักเทื่อพี่น้อง เห็ดก็อยากออกปานนี้ <laughs> มาส่องเบิ่งพี่น้อง สิพ้อหยัง สิได้หยังแห้งคัก <laughs> อันนี้ป่าดิสโกเทกพี่น้อง โอ้ยโอ้ยอิหยังตอมหู ถ้าแม่น นี่บริเวณนี้เห็ดเผิ้งเพิ่นเคยออกซุปีเนาะหลายหลาย ปีนี้เงียบเหงาพี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องมาเลาะส่องป่าแห้งอีหลีเด้ แต่ว่าอั่นเห็ดเผิ้งเลือดเพิ่นน่ะอยากออกเห็น เห็นอยู่พี่น้องเห็ดเผิ้งเลือดเพิ่นออก เฮ้อแม่นบ่แม่นยามเพิ่นเฮ้ออากาศเปลี่ยนฤดูเนาะพี่น้อง คือลมแรงแท้ เห็นบ่เข้ามาก็พ้อพ้อเห็ดล้มบ่สมบูรณ์พี่น้อง เห็ดก็อยากออกฝนก็บ่ตกเนาะ พ้อสองดอกเอาไว้เอาเพิ่นไว้ป่านี่ล่ะพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งเลือด เอาไว้เพิ่นไว้ป่าซะ ให้เพิ่นแผ่ออกอีกนี่ ลมแรงนำ มื้อนี้ลมแรงพี่น้อง ออกไปหาพ่อใหญ่กันได้ยินเสียงลมบ่อันตรายคือกันเด้หาแต่ต้นไม้หัก เบิ่งเด้อเห็ด <laughs> เห็ดกอแดงพี่น้อง นี่หนทางในป่า ยายก็มาจอบอยู่พี่น้องย้านเพิ่นลอยแต่ว่าก็มาจอบ สามสี่มื้อมาจอบเทื่อหนึ่ง เนาะ ก็ต้องท่ารอฝนล่ะเบิ่งทรงเพิ่นก็อยากออกอยู่เด้พี่น้อง ถ้ามามาลุ้นมารอต่อพี่น้องหลังจาก เพื่อว่าฝนตกมาแล้วสิมีเห็ดบ่อ้าวเห็ดตอออกแล้วติพี่น้อง เบิ่ง เห็ดตอ เห็ดตอออกแล้ว <laughs> เห็ดตายเบี้ยเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นเห็ดขอนสนน้ำผึ้งเห็ดตายเบี้ย แต่เว้าถึงเห็ดตอ เปลี่ยนป่าใหม่เด้อพี่น้อง ยายพามาย่างอั่นป่า เห็ดมันปูจ้า เลาะเบิ่งหาเลาะเบิ่งไปพอได้มีกีบลงให้พี่น้องเบิ่ง พ้ออันใดก็สิลงให้ <laughs> เนาะพี่น้อง อันนี้มันเห็ดหยังบุ นี่เห็ดดินคือกันแหละเห็ดหยังล่ะพี่น้อง ว้าเห็ดดินตัวเนี่ยเบิ่งนั่นแม่นอีหลี อือโอ้ เห็ดดิน ยายก็ว่าแปลกอยู่เด้เนาะ <laughs> แปลกหยังว่าติ แปลกว่าแห้งแล้งปานนี้เห็ดตอเพิ่นก็ยังอยากขึ้นอยู่เนาะโอ้ยแนงมาแนงมับ เห็นหยังบ่นั่น เห็ดกระหลำ เพิ่นเคยออกซุปีแหมพี่น้อง ยายมาจอบเบิ่งหลายเที่ยแล้วล่ะว่า เห็ดกระหลำจ้า นั่นนั่นนั่น ปาดมางามแท้ค่ะมางามแท้หมานอยู่ตัวนี้ เพิ่นเคยออก ยายสิบ่เอาเบิดยายสิเอาไว้ครึ่งหนึ่ง ตอนนั้นครึ่งหนึ่งมีฝรั่งมาตัดเอานำเพิ่นรู้อยู่เด้พี่น้อง <laughs> ตัดเอาก่อน ลมโชยมาพาอุราวัน ยายว่าไปเบิดเด้อพี่น้อง มันมีหนึ่งเหงาสองเหงาสามเหงา ยายสิเอาไปซ้ำนี่ล่ะ นี่เอาไปแค่นี้ ยายไปถามพ่อใหญ่เกินว่าเราสิเอา เพราะว่ามีฝรั่งคนหนึ่งน่ะเพิ่นรู้อยู่แหมแบ่งไว้ท่าเพิ่นนำพี่น้อง ไปเบิ่งหม้องใหม่อีก ยายเอาไปซ้ำนี่ เฮ็ดเจอเคออยู่เนาะ งามเลยล่ะเพิ่นมีอีกหม้องหนึ่งเพิ่นสิออกบ่ยายสิไปส่องเบิ่งเกิน เอาดินโปกเพิ่นไว้ดีๆเกินนี่ขาวๆอยู่นี่เด้อเดี๋ยวฝรั่ง อีกผู้หนึ่งสิมาหาดอก เบิ่งเดี๋ยวไปนั่นเฮ็ดตั้งเคอๆอยู่พี่น้องเห็นบ่ วิวงามบ่ อันนี้ก็เป็นหนทางนี่หนทางเข้าป่าเดี๋ยวมาเพิ่นสิได้วิวงามเลย ตั้งจุกูอยู่ ยายก็สิขอลาซ้ำนี่ล่ะจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง เห็ดอันนี้เห็ดกระหล่ำเริ่มออกแล้วจ้า ยายมีหลายหม่องอยู่เดี๋ยวพายายพาหาเลาะ หวัดดีค่ะขอบคุณค่ะ